ก่อนจะปิดท้ายนะครับข่าวนี้ต้องขอเป็นอุทาหรณ์ละกันนะครับสำหรับหญิงวัย หกสิบสอง ที่ผมเล่าให้ฟังถูกช้างป่าห้วยขาแข้งทำร้ายจนเสียชีวิตขณะกำลังเก็บเห็ดในเขตพื้นที่ป่าชุมชนเก่าอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับ เหตุช้างป่าเหยียบคนจนเสียชีวิตครับรายนี้นับว่าเป็นรายที่สองแล้วจากปีที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ห้ามล่าสัตว์ป่าห้วยทับสลาห้วยระบำได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านถูกช้างป่าเหยียบจนเสียชีวิตหลังเข้าไปหาผักหวานและเห็ดโคนป่าในเขตพื้นที่ป่าชุมชนเก่าหมู่ที่เก้าบ้านบึงเจริญตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมหน่วยกู้ภัยเร่งเดินทางเข้าไปยังที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ห่างจากถนนทางเข้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งประมาณ สามสิบ เมตร พบศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนางขาวอุทาอายุ หกสิบสาม ปีชาวบ้านหมู่เก้าตำบลระบำสภาพศพอยู่ในลักษณะนอนคุดคู้คาดว่าถูกช้างเหยียบครับในพื้นที่เกิดเหตุพบหมวกไหมพรมรองเท้าบูทยางมีดปลายแหลมและตะกร้าใส่ของป่าตกอยู่ครับ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับก็เล่าว่าปกติผู้ตายและลูกสาวจะเข้าป่าหาเห็ดกันเป็นประจำแต่ครั้งนี้ครับแม่ไปคนเดียวก่อนจะทราบว่าเสียชีวิตซึ่งไม่ติดใจการเสียชีวิตของแม่แต่อย่างใดนะครับเนื่องจากทราบดีครับว่าบริเวณนี้มีช้างป่าอยู่เป็นจำนวนมากขณะที่เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าจุดที่เกิดเหตุนั้นนะครับอยู่ห่างจากจุดตรวจไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นแหล่งของช้างป่าบางครั้งช้างป่าจะเดินมาถึงถนนทางเข้าไปยังสำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งครับซึ่งมีป้ายบอกระวังช้างป่าเป็นระยะระยะแต่ช้างเดินมาแล้วก็ต้องเดินกลับนะครับปกติไม่เคยทำร้ายใครการเสียชีวิตครั้งนี้ผู้ตายกับช้างป่านั้นอาจจะพบกันแบบซึ่งหน้าอีกทั้งบริเวณดังกล่าวช้างป่าเคยเหยียบคนตายมาแล้วล่าสุดครับเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา